มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกจังหน่อยพี่น้อง FC มื้อนี้ มาหลายรอบจังหน่อย ธรรมดาแล้วเลขแตกต้อง มาดู
ค่ะ ก็มันกำลังดีใจอยู่เนาะก็เลยจะมาเฮ็ดค่ะท่านผู้ชมก็คือคลิปนี้จะเป็นเซียนหนองบัวลำภูค่ะ
แม่น
เขาไปถามข่าวแล้วค่ะแล้วก็เราให้เรานัดให้เขาพร้อมว่าเราจะให้เขาเมื่อใด
โอ้ เราสิต่อให้
งวดใหม่นั่นนะ
เราสิต่องวดให้มื้อใดเนาะ
เราสิต้องงวดให้เมื่อใดวันสองวันหรือวันหยังก็มาฟังเรานัดกันว่าแล้วเรา ได้บ่ คนข้างบ้านของเรา
เป็นจังได
<laughs> หมานดีบ่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแต่ละมื้อละเว้นของเรานี่ ใกล้หวยออกก็ได้แฮงมีแต่ผู้มานั่งท่าเอาค่ะท่านผู้ชม
เลขมีที่มาเซียนหนองบัว
แม่นเลขนี้ที่มาเซียนหนองบัวลำภู
หลังหวยออกครับพี่น้อง FC นี่ครับเต็มเต็มล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวบนกันแล้ววะ
นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าได้อค่ะ เข้าไปที่มันออกไปที่91มันเราให้91แต่ว่าเราให้เป็นกันไปที่61ก็ออกที่61งวดนี้เราวงกลมให้ที่21ตัวเดียว
สี่คู่ ล่างกันบน
แม่นล่างกันบน
เข้าวันนี้เข้าไปที่21ตรงๆขอตัววงตัวเน้นเลยพี่น้อง
เข้าไปที่21 ตรงๆเลยค่ะ
FC
กลับมาฟังแล้วนะคะเนาะว่าเพื่อเราจะนัดเขาเมื่อใดเขาก็จะได้มาเอาไป
เออ
บอก FC
เออ สัมภาษณ์สดๆพี่น้องทั้งโทรศัพท์
โอ้ยแล้วว่าเพิ่นซื้อเนี่ยย่างมากล่องนี่เลยไว้ให้เรา <laughs> สวัสดีค่ะเจ๊
ฮัลโหล อ้าวโอ้ยมันมวนคักมวนแน่เถอะเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่าเพิ่งเต็มสูบค่ะเจ๊
เออ
เขาคักเขาแน่
คือเขาคักเขาแน่เขาตรงเขาตรงแน่ค่ะ
เออมันเป็นที่แหละค่ะมันนั่น เลขเขาบ่หลอกบ่หยังแม่นเพิ่นเป็นสัญจรไสก็บ่เคยผิดแม่นเรามีสัญจรงวดนั้นล่ะเป็น
ไอ้ย เออ
อืมเป็นไดคือจังว่าเนี่ยย่างก็กินบ่ไหวแต่พูดหิวมาถิ่มไม่ให้บ่
โอ้
เออ แม่ย่างบ่ไหวในกองเอเล่อยู่น่ะ
พุละโล2โลพุละ3โล4โลติ
เออ
ปันใจแล้วกันเอาจะกองได้ย่างมากองกันเรื่อยๆไปนี่เลยติ
เออเออ
ถามได้เจ๊บัดนะ
เรื่องเนื้อย่างเรื่องเนื้อเสียเนี่ยเขาซื้อมากล่องไว้ให้อยู่นี่
อื
โอ
ม้
ผู้ลังคนเขาที่ได้ซื้อฮอดรถใหม่พู้นแหล้ว
ค่ะ
ปาด
เขาได้หลายๆหลาย
โอ้ย
ถามได้บัดนะเจ๊ถามนิดนึงค่ะ ว่าคนข้างบ้านที่เคยได้หลายๆนะคะเป็นจังได
เบิดครอบครัวเขาเกือบ3 ล้าน
ปาด
อ้า ด ป๊า
เบิดครอบครัวได้นะคือผู้ละ600,000
ด
700,000
ป๊า
ปาด
ด
โอ้
โอ้สะอ่อนเนาะ บ่แม่นเด้อค่ะสะอ่อนคือเฮ็ดคือเพิ่นบ่ได้
เออ จอนซ่อนเพิ่นเนาะจีเนาะ
เฮ็ดได้เที่ยละ10 บาท20 บาท
คือเพื่อน สองคนเนี่ยเขาสิว่าสิซื้อรถใหม่อีกนะ
เออ
อืม
อ๋อมันเข้าเต็มๆของเพิ่นเนาะ
ผู้ เขาเพิ่นมาเอาแนวทางน้ำเจไป เพิ่นมีแห้งสื่อได้อพี่น้องเพิ่นมี
แม่น
เออ
แรงสื่อเพราะว่าเจเป็นคนเฮ็ดสูตร
แม่น
เพิ่นมีแห้งสื่อเพิ่นก็สามารถออกรถใหม่ออกป้ายแดงได้พุ่นล่ะ เพิ่นเอาซื้อเนื้อย่างมาให้ติ
ทั้งเนื้อย่างเนื้อเสือเนื้อ ก้อยอยู่นี่ล่ะเขาเอามาส่งมาให้
โอ
ค่ากาแฟได้กินบ่ล่ะเจ๊
้
เออได้กินอยู่
โอ
อ๋อ
้
มันพุดอ่ะให้ค่ากระป๋องกาแฟอยู่
ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง FC ถ้ามีผู้ใด โชคหมานก็อย่าลืมคิดพ้อ เจ้เพิ่นเด้อพี่น้องเลขมีที่มาเซียนหนองบัวว่าซั่น
ค่ะ
พอได้ขายกาแฟอยู่ดอก
แล้วงวดใหม่นี่เจ๊นัดมื้อใดเนาะค่ะ
เดี๋ยวกันเด้อเซาเมาจากสองมื้อสามมื้อกัน
<laughs>
<laughs> โอ้ อีก 2-3วัน
อาจจะ อีก2-3วันเนาะเจ๊เนาะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวมื้อใดเราก็สิแจ้งข่าวให้ FC เพิ่นรู้จักอีกมื้อใดมื้อหนึ่งค่ะ
อืม
เพราะว่างวดนี้มันนานแล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นวันที่2เนาะ
แม่นวันที่2พุ่น
เออมันย้ายเป็นวันที่2ก็จะนานแด่
อีกหลายมื้อเติบ
หลายมื้อเติบ
สิเมาแล้วเมาอีกพุ่นล่ะเจ้น่ะ
เออ
โอ้ ผู้เป็นเจ้าของเฮ็ดสูตรพี่น้อง FC ผู้เป็นเจ้าของเฮ็ดสูตรบ่มีกำลัง
โอ้เพราะเพิ่นได้เงินใช้ปีใหม่พอดีเนาะเจ๊เนาะ ดีใจนำเพิ่นดีใจ
อืม
เพิ่นบ่มีกำลังสิซื้อหลายพี่น้อง
นำเพิ่น
FC ต้องอาศัยที่ว่าเพิ่นมาหาอยู่บ้านแล้วก็เอาแนวทางไปซื้อจังซั่นนะ
แม่น แม่น
แล้วก็สิได้ค่ากา
บ่อัน
แฟ
บ่ได้ให้บ่ได้อันให้เพิ่นเด้คือบอกเพิ่นเข้าไปเบิ่งในช่องเลย
อือ
บ่บอกไผคือว่าไผอยากได้ก็เข้าช่องเบิ่ง
โอ
อ้
เบิ่งช่อง
ค่ะ
ืม
เจ๊เอี้ยงเลยก็เลย
ๆโอ้ขอบคุณ
โอ้ดีใจนำ
บอกว่าสิ
หลายๆค่ะขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆเจ้ครับพี่น้อง FC
บ่ได้บอกเพิ่นส่วนตัวเด้
อืม
เพียงแต่ว่าเพิ่นเอาไปแล้วบัดนี้เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็เอาไปเสี่ยงเพิ่นฝันดีเพิ่นก็เน้นจังซี่นะ
โอ
อ๋อ้ค่ะ
โอ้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 ดีใจนำเจ้เพิ่นพี่น้อง FC
ๆแม่น
ล่างอย่างล่างกันบนซี่คู่ขอรอเท่านั้นเนาะงวดนี้เขาตรงๆเลย
แม่น
แม่น
21แล้วก็ฝันเกี่ยวน้ำจีกันเจ้ฝันบางใดก็บ่ได้จะปลาบ่ได้หอยน้ำเพิ่นติ
เออได้ปลาสามตัวบ่ได้หอย
อา
อืม
ก็แม่นตรงเป๊ะได้30 บาท
โอ้
<laughs>
<laughs> โอ
เพิ่นได้เป็นถัง
้
เพิ่นได้หอยเป็นถังแต่ว่าเจ๊ได้ปลาสามตัว
เออ
ก็เพิ่นก็สิสมซื้อได้หลายสมเพิ่นฝันว่าได้หลายเนาะ
เออ
ก็ดี
เพิ่น
อ๋อ
อกดีใจนำเพิ่น
ไปเอาไส เพิ่นก็ได้เพิ่นบอกมาเอิ้นไปเอาน้ำสงบบ่ได้น้ำเพิ่น
อืม
ได้ปลามาสามตัวเท่านั้นล่ะ
อืมก็ได้แค่30
อืม
บาทเท่านั้นติ
เออ
ผู้
30 บาท
ผู้เพิ่นมาเอานำเนี่ยเพิ่นได้ออกรถป้ายแดงเลยติ
เออเพิ่นได้ออกรถป้ายแดงพุ่นแหล้ว
โอ้โทษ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 
สะอ่อนผู้เพิ่นได้3ล้านเลยเนาะ2ล้าน3ล้านเลยเนาะ
อืม
ส่ำรางวัลที่1พุ่นน่ะเนาะเจ๊เนาะ
ว่า
สำรางวัลที่หนึ่งพุ่นล่ะ
อืม
<chuckles>
ว่าเบิดครอบครัวเพิ่นมีกับผู้ละ 300,000 400,000ให้ว่าเมื่อครอบครัวว่ามัน3 ล้านกว่านี่ครอบครัวหนึ่งเลยนี่
โอ้มื้อใดมื้อหนึ่งสิไปเล่นทางบ้านแอดบ้านเจ้ดอกสิแวะไปหาเจ้อยู่สิพา
เจออนซ่อน
FC ไปเบิ่ง
ความเป็นอยู่
ไปแถวๆนั้นอยู่เดี๋ยวว่างแต่ก่อนสิ
ไปเบิ่งบ้านเจ้าของสูตรพี่น้องไปเบิ่งผู้เพิ่นเฮ็ดสูตร
แวะไปหา <chuckles>
กับผู้เพิ่นเอาสูตรไปซื้อ
เออ
ต่างกันเห็นได้พี่น้อง FC เนาะ
<chuckles>
โอ้ก็กดติดตามรอไว้
ค่ะ
อีก 2-3 มื้อ
จ้ารอไว้จัก2-3 มื้อเช้าเมากันเด้อเดี๋ยวนี้ มันหลายๆเลยขอเมาก่อน
โอ้เขาตรงๆอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณเจ้ค่ะ
ดีใจน้ำเจครับพี่น้อง FC เลขสูตรเพิ่นเข้าเนาะก็ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้อง FC ผู้ใดมีโชคมีหมาน
ค่ะ
ก็จังว่ากัน อ่ะ
ค่ะขอบคุณเจ้หลายๆค่ะเดี๋ยวเขาจะไป ถามเขาถามอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อไหร่เนาะค่ะเนาะ
อ่ะ
จ้าจ้า
โอ้ ดีใจน้ำเพิ่นเด้อพี่น้อง FC คือเฮาสิแล้วเฮาก็บอกได้อย่างเดียวเนาะ
แม่
เพิ่นก็บอกได้อย่างเดียวเพิ่นกันบ่มีกำลังสิซื้อถ้ามีกำลังสิซื้อเนี่ยบ่โธรวยแล้ว
อัน เราว่าดวงเราบ่มีคือแอดนี่ล่ะ
อือ
ถ้าเราซื้อไปเราก็ย้านเลขสูตรเราบ่เข้า
อือ
ถ้าเราทุ่มหลายอยากได้หลายก็คือสูตรจะหลุด
เออ
คือแอดนี่แหละค่ะก็ซื้อได้10 บาท20 บาทแค่นั้นค่ะ
อืม
หลายกว่านั้นไปก็ย้านแต่สูตรหลุด
ญาติ FC บ่ได้
คันอยากได้หลายแม่นบ่แม่นคันสูตรหลุดปุ๊บ FC ก็สิบ่ถูก
อืม
แล้วสูตรก็จะบ่เข้าคือเราเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่ก็จะไปบ่ได้ค่ะ
อ
ก็เลยว่าตัดสินใจว่า
ืม
เอ้าเหยาะเทื่อละ5 บาท10 บาทแค่นั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าลาวนี่บ่เอาอีหลีค่ะลาวบ่เอา
อืม อืม
<chuckles> อ่ะนี่แหละค่ะแนวทางของเรา
รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง
เดี๋ยว
FC เลขมีที่มา
ว่าเราเซาเมาเมื่อใดเดี๋ยวโทรมาหาค่ะ
หลังหวยออกพี่น้อง FC ทุกท่าน
ค่ะ
นี่ก็คือรูปแบบยกอีกจะน้อยจะยังเดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
ค่ะ เห็นหมดทุกคนอยู่ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดลงไปก็ว่าเห็นอยู่แต่ว่าเพิ่นซื้อแต่586 826 21มันเป็นไปบ่ได้เพิ่นว่า
ผู้ใดก็บ่มักบ่
<laughs>
เอาลงใจยังเอาลง
นี่แหละแอดถึงว่า ตัวที่เขาบ่มักเขาก็บ่เอาก็บ่เป็นหยัง
มันแค่4ตัวเนาะ
เราก็ไปเน้นไปที่ล่างนะคะเน้นไปที่ล่างแล้วให้การบน
แค่ 4ตัว ล่างกันบนไปอย่างดีพี่น้อง FC เน้นให้ล่างพร้อมเด้
แม่นค่ะ ค่ะแล้วก็สังเกตเบิ่งเลขเด่นของเราค่ะคือเด่นตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่สองตัวเนี่ย
เออ
ละนี่แหละสังเกตเบิ่งสองตัวนี้แหละ
เออ
คือสองตัวนี้นี่ แม่นตัวบ่เข้าอาจจะเข้ามาตัวหนึ่งสำหรับล่าง
บ่ สายวิ่งบ่ควรพลาดเลย
แม่นค่ะสายวิ่งท่านใดที่มีตัวเด่นเด็ดๆก็มาจับคู่ของเราก็ได้ค่ะ
อืม
ถ้าของเราบ่เข้ามันก็จะมีเลขเด่นเข้าอีกตัวหนึ่งคือเก่าค่ะ
กดติดตามรอไว้
ค่ะ
อีก 2-3 วันพี่น้อง อีก 2-3 วัน รูปแบบแนวทางของเลขมีที่มา
ค่ะ
ปล่อยออกมาเลยพี่น้องบ่มีกักบ่มีโตดคือเราบอกแหละต้องเข้ามาเบิ่งอยู่ในช่องแล้วก็กดติดตามไว้ในช่อง
ค่ะบ่มี ค่ะกดติดตามไว้ค่ะกดติดตามไว้
บ่กดติดตามบ่ได้เด้อพี่น้อง FC ทุกท่านมันเด้งออกมาแล้วมันผ่านเลยจังซี่นะเฮาสิกลับไปหาแล้วบ่เห็นบ่มีหยังเด้
ค่ะ แม่นเพราะว่าเราสิก็กินปีใหม่แล้วพุ่นเดะ หวยจั่งสิออกงวดนี้น่ะกินปีใหม่แล้วเราอาจจะมีดวง
อ่า อืม
หลังปีใหม่หลังจากที่เรา
อ่า
จับจ่ายใช้สอยหมดแล้วแบบนี้เนาะแอบเนาะ
อ่ะ กดติดตามเราไว้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็จะเอียงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ตัวนั้นแหละพี่น้อง
ค่ะ
FC
ค่ะ
สวัสดีมากครับพี่น้องครับ
ค่ะ